เรายังไม่ชมหรอกคนนี้
ยัง ไม่ชม เนี่ยไอตัวผู้นี่ก็สวยนะ ตัวผู้นี่
เป็นลูกของตัวนั้น
เป็นลูกของตัวนู้นใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ตัวพ่อเขา
พ่อไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ผมซื้อยกถูกมากเลย เขาจะมาสีเดียว นี่ แต่ตัวนี้
อันนี้หนาปึ๊กเลย
ลูก ตัวผู้
ครับ
เขาแบ่งไปแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้ตัวเมีย ตัวล้วน
อันนี้ได้ยาว พ่อเขาตัวไหนครับลูก
นะ
ตัวเนี้ยพ่อเขาตัวไหน
เนี่ย
สวยลูก
ถ้าลูกรุ่นนี้ก็จะเป็นพ่อตัวนั้นนะ
อ๋อ
จะมารับกลับหรือว่าจะ มาให้อยู่ต่อ
แค่มาแวะรอเขากลับพรุ่งนี้หรือว่า จะไปยังไง
ถ้าจะยอม
วันนั้นฝนตกอย่างหนักเลยนะน่ะกว่าจะมาได้
ถ้าจะยอมแพ้
หนาได้ตัวลูกตัวนั้น
แกไม่ไปหรอก
ผมบอกแล้วจะยอมแพ้ก็ไม่อายก็แล้วแต่แกนะ ผมไม่ได้ว่า
วันนั้นแกเตรียมจะมาตั้งแต่3 โมงกว่าเสร็จกับพระเข้าโบสถ์เสร็จฝนลมฟ้าลมฝนอย่างหนักเลยนะ
ไม่ใช่อะ แกก็แก่ตัวให้เรื่อยเฉย ยังไม่หายคิดถึงเจ๊ก็ว่ามาฮะ
ไม่รู้
จะสูง งามตัวนี้
ครับ
หนามากเลย
อยู่ในใจเสมอครับ อยู่ที่คอกควายหน้าบ้านเนี่ย ครับครับครับ เนี่ยตัวหนาเนี่ยลูกตัวเนี้ยเนี่ย
ตัวเนี้ย
นั่นแหละ
ตัวยาว
นั่นแหละคนกาฬสินธุ์ต่อไว้เนี่ย
อันนี้เปิดเท่าไหร่นะ
นะ
เห็นคุณลุงเปิดไว้เท่าไหร่นะตอนนี้
250,000
แม่กับอันนี้แม่เขาใช่ไหม
นี่แม่เขาครับ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับความลูก
ฮะ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับความลูก
แม่ พันนี้หายากครับเลี้ยงง่ายอ้วนอ้วนไม่รู้จักยุบครับ ก็มันมีอยู่สองอย่างก็คือเอาแม่ไว้เอาแม่ไป
อ๋อ
ก็ต้องเอาลูกไว้เอาลูกไปก็ต้องเอาแม่ไว้
ต้องเลือก ต้องเลือกเอา ครับ
<laughs> หายากครับ แล้วลองเดินเข้าไปจับที่น่ะ ยิ้มแง่เลย เขาเรียกนางยิ้ม
อ๋อ
<laughs> จนแน่เจ๊ พอได้ข่าวเมียจะกลับบ้านนั่งมือลอยจะร้องอีกแล้วนะ
จะร้องไห้อีกแล้ว
จะร้องไห้อีกแล้วอ่ะ โอ้ยร้องตามกูมั้งอะไรเงี้ย
อันนี้ใหญ่มากเลย
น้าจงขับพร้อมเขา
ฮะ
ว่าหลานเขาขับพร้อม กลับไปที่โลกก่อนให้ไปลองทำไป ไปที่งานเลี้ยงไอ้งานไอ้ งานบวชพระ
นี่แหละเก็บเศษขวดเศษไอ้หาพวกนี้เล่นฉลาดซะแล้วเอาหินมารวมทั้งเลยเนี่ย
หินตันหนึ่งบอกโทรบอกว่าเอาหินมันขายผมตันหนึ่ง
ไอ้หากินไส้
ไม่น่าเข้า
ไปดูทุกคอกเลยหินเยอะ
มีทุกข้อ
เยอะมาก เนี่ย ดู พ่อพันธุ์เนี่ยมันแรงมันรู้เนี่ย
อืม อันนี้เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
โนลูกเบิ่มพันล้าน
เต็มเลย โอ้ใหญ่มาก
นี่ลูกเจ้าเพิ่มโชค นี่ลูกเจ้าบิ๊กอุทัย
แก้วฟ้าใช่ไหมครับ
โนลูกแก้วฟ้าครับ
อยู่ด้วยกันได้นะไม่ทำ
แค่นี้ ครับ
ไม่รังแกกัน
ไอ้ ป่ะเดี๋ยวไอ้ที่เล่นนักหนาไม่เล่น
เห็นกัน
ตัวนี้อายุน้อยทั้งหมด
ครับ
ตัวนี้จะต้องต่อไปจะใหญ่กว่าตัวนี้ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ก็คือตัว
อืม
คอกแรกอยู่ขวามือนั่นแหละ
ครับ
ตัวพี่ตัวที่บอกปุ๊กลุกอ่ะ อย่าไปเหยียบของเขา หมดแล้วตาชาย
เอา
ลูกน้องแก โทษใครไม่ได้มาย่ำเหยียบเลยเนี่ย
เออ
เวลาเข็นแล้วมันไป
นั่นเลย แกต้องเอาอะไรมา ครอบไปเลย
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เดินเหยียบของแกจะได้เลย
ไม่ทันแข็งเหยียบแล้ว
ไม่ทันแข็ง
ไป
มันจะแพงตามเหล่า และบางเหล่ามันก็ถูกตามเหล่า
สวยทุกตัวเลย อันนี้เปิดไหมครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้เปิดไหมครับ
แม่ไม่เคยคิดจะเปิดเลยสิโอ้โห ให้ลูกสุดยอด
แม่ลูกอะ เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เปิดที่เท่าไหร่ครับ
ไม่เคยได้เปิดสักทีมีอยู่นี่แม่หนึ่ง
อืม
แล้วก็แม่โน้นแม่นึง
อ๋อไม่เปิดเลยใช่ไหมครับ
ก็ ทำ
ขอฟังราคาได้ไหมครับเนี่ย
แม่ ฟังราคาถ้าดีๆก็พอจะแบ่งกันได้ไหม
อ๋อ อ๋อสวยแม่เนี่ย
ใหญ่
กับแม่นี้ ชอบเล็บผมชอบเล็บเขา
อันนี้ให้ลูกดีนะ
เล็บกะลา
ท้อง จะกล้าวจะกล้าว
กี่เดือนแล้วครับท้องกี่เดือน
ท้องเลยนะ ท้องครับ
อ๋อ
ท้องทุกตัวครับ
อ๋อ ชอบมากเลยเอามาเสื้อสายเอามาที่ไหนครับอุทัยใช่ไหมครับ
อุทัยทั้งนั้นนะครับควายที่อื่นไม่ซื้อ
อืม
เนี่ยชอบ
ลูกก็สวยนะ
ลูกเป็นลูกเจ้าเก้าครับ
ตัวเมียใช่ไหมครับลูกเขา
ตัวเมียครับ
ก้าวเจริญ
นี่
เนี่ย
เขาซื้อก็
โอ้เจ้าเก้านี่
เจ้าเก้าลูกดาวทีวีเนี่ย
อืม
เจ้าของเดิมเขาประกวดเขาที่เจ้าเก้า
อืม